สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมรถญาติฝากขายสักหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Toyota รีโว่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับเป็นรุ่น E นะฮะก็จะได้ Airbag นะฮะระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะฮะคันนี้สภาพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมพาชมนะฮะนะส่วนสีสันรถคันนี้สีเต็มนะฮะก็คือสีสวยทั้งคันนะฮะยางหน้าเป็น Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสอง ยางดีนะครับผมนะฮะ ส่วนภายในคันนี้ ฟิล์มสวยทั้งคันนะครับภายในเป็นกระจกไฟฟ้าเบาะคนขับมีตำหนินิดนึงนะฮะตรงขึ้นธรรมดาของเบาะรีโว่นะฮะก็จะมีตำหนิตรงผ้าเบาะผ้าเวลาขึ้นลง เขาชอบขาดตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะฮะเป็นมัลติฟังก์ชันไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสน นิดๆนะครับ ก็ถือว่าไมล์ไม่ได้เยอะมากนะครับผมนะ คอนโซลสวยนะครับจอเครื่องเล่นนะครับ นี่ครับก็อยู่ที่ สองแสน กิโลนะครับผมนะฮะ หลังคาประมาณนี้นะครับอันนี้คือรถบ้านแท้ๆนะครับนะฮะ นี่ฮะ ถ้าคันนี้นะฮะท่านใดสนใจนะฮะก็มาดูที่บ้านญาติผมได้เลยนะครับผมส่วนเบาะแคปก็จะมีตำหนิฉีกขาดอยู่นิดนึงนะฮะ ความเดิมนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบทั้งหมดนะฮะ นี่ครับอาร์คเดิมนะฮะไม่ได้สาดสีเข้ามานะครับนะฮะ ไม่ได้สาดสีเข้ามายังเป็นสีอาร์คยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับคือคันนี้นะครับจะเป็นการสาดสีรอบคันมาแล้วนะครับถ้าท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องเคยเก็บสีมา คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่พอสมควรนะครับหาอยู่รับรองว่าคันนี้ถือว่าถูกนะฮะถูกมากในตอนนี้เลยนะครับ นี่ครับ บางๆอยู่นะครับผมนะฮะ ชัสซีเขาดีอยู่นะครับผมนะฮะนี่ครับชัสซีจะไม่มีการพ่นบอดี้ชูทมาก่อนนะครับ นี่บางๆนะฮะยางหลังจะเป็นอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนะเป็น รีโอนะครับ ยางหลังจะปีประมาณ นะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่นะฮะจะเป็นยางใหม่เลยนะครับ เลขชัสซีจะเป็นเลขชัสซีหลังแล้วนะครับ นะฮะก็มีสเกิร์ตด้านท้ายให้นะฮะ นี่ครับ ฝาท้ายบางๆสวยๆแม็กไลเนอร์นะครับมีการผ่านการใช้งานนะครับเคยใส่ข้องมาอยู่นะครับจะมีรอยเจาะนิดๆนะฮะ แม็กไลเนอร์พื้นสวยนะครับ อาร์คเดิมนะฮะ อาร์คเดิมทั้งสองฝั่งนะครับผมนะฮะคันนี้สีเต็มนะครับนะฮะต้องบอกว่าสีเต็ม ฝั่งนี้นะฮะบางเช่นกันยางหลังเป็นรีโอ นะครับ ยางหลัง เส้นนี้จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับแต่เป็นยางใหม่นะครับนะฮะ เป็นยางใหม่ รถได้บางดีอยู่นะครับตามสภาพก็บางมากนะฮะ ข้อดีนะฮะก็คือสามารถเปิดแคปได้นะครับภายในไม่ได้ชงนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นรถฝากขายจริงๆนะครับเป็นรถญาติผมเองนะฮะ ก็จะมีคราบต้องไปทำความสะอาดเพิ่มเติมเอานะครับไม่ไม่งั้นก็เอาไป สวมนะครับหุ้มหนังเอานะครับผม คอนโซลนะฮะคันนี้ก็จะได้แอร์แบ็กหลายลูกหน่อยนะครับนะฮะตัวนี้จะมีแอร์แบ็ก น่าจะมากกว่าสองนะครับตามที่สังเกตนะฮะเนี่ยครับนี่ก็แอร์แบ็กคนขับแล้วก็ ใต้ด้านล่างด้วยนะครับส่วนอาร์คเดิมนะครับ อาร์คเดิมทั้งหมดนะครับผมนะฮะ อาร์คได้เดิมทั้งหมด สติกเกอร์นะฮะคำเตือนยังอยู่ครบอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมพาลองขับด้วยนะครับสำหรับคันนี้ รออดใจนิดนึงนะครับในเรื่องของราคาต้องบอกว่าคันนี้ไม่ได้ขายแพงมากนะครับนะฮะมาดูที่บ้านเจ้าของรถได้เลยนะครับคันนี้เป็นรถน้าผมเองนะครับเป็นรถญาติเองนะครับ นะฮะ อ่ะโอเคนะครับเนี่ยจะบางๆสวยนะครับ ภาษี เมษาหกแปดนะฮะภาษีนี้ขาดไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะ อ่าเดี๋ยวต้องคุยกับ นะเอาแกเอานะครับว่าจะให้แกต่อให้หรือไปต่อเองนะครับผมนะฮะ มาดูในส่วนห้องเครื่องนะคันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นรถมือเดียวเลยนะครับ รถมือเดียวนะฮะ ฝากระโปรงยังได้ฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆนะครับผมน็อตฝากระโปรงมีแกะขยับอยู่ตอนไปพ่นสีนะครับ นะฮะได้ระบบเบรก เอ บี เอส ซุ้มซอกเดิมคานหน้าเดิมนะครับ คาน R ชัดเจนนะครับคานหน้าเดิมหม้อน้ำเดิมคาน L ชัดเจนนะครับเพจเดิมนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนะฮะคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะฮะไมล์สองแสนหม้อพักน้ำก็จะประมาณนี้นะไม่เหลืองมากเกินไปหรือไม่ใสมากเกินไปนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายนะครับผมนะฮะ ส่วนเล่มเอกสารมาดูเล่มเอกสารหน่อยนะครับ คันนี้เป็นเล่มมือเดียวนะครับผมนะฮะจดทะเบียนที่ขอนแก่นเลยนะครับคันนี้ออกที่ศูนย์โตโยต้านะฮะขอนแก่นนะครับผมนะฮะ ภาษีคันนี้ก็จดทะเบียนปีสอง สองห้าหกศูนย์นะครับเครื่องยนต์สองสี่เก้าสาม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าจัดผ่าน โตโยต้า Leasing นะครับ มือเดียวนะครับอันนี้อาจจะไม่ได้ดูชื่อเพราะอาจจะติดในส่วนสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ส่วนหน้าสิบหกภาษี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ หน้าสิบแปดโอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารเท่านั้นเองนะครับผมนะสำหรับคันนี้ นะฮะ อ่ะนี่ครับ ก็สนใจมาดูได้นะครับที่บ้าน นะผมเองนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวที่อยู่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งส่วนนะครับเครื่องยนต์ กำลังอัดดีนะฮะไม่มีไอเครื่องยนต์ติดง่ายเดินเรียบ ไม่ดิ้นไม่สายนะครับผมนะฮะระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ดีแน่นอนนะฮะ อืมนะฮะ นี่ครับไม่มีแรงดันไม่มีฟองอากาศนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกราคาขอปิดฝากระโปรงก่อนนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะพาลองขับดูด้วยนะครับผมนะฮะ คันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็น รีโว่ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่น E Airbag เอ บี เอส นะครับผมนะฮะพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับอาจจะมีท่อซิ่งหนึ่งใบนะครับนอกนั้น รถก็ได้เดิมดีอยู่นะครับสีสันเก็บสีรอบคันมาแล้วนะครับเพราะว่า ริ้วรอยมันเยอะนะครับก็เคลมทำสีรอบคันมานะครับริ้วรอยขูดขีดสีดำเยอะก็เลย ทำสีมาใหม่ทั้งคันเลยอาจจะมีรอยขนรอย ไก่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับก็จะมาที่โทรหาผมก่อนได้นะครับเดี๋ยวบอกที่อยู่คันนี้จะจอดอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับโทรหาผมก่อนได้นะครับนะนี่ครับให้ดูรอบคันสวยๆคันนี้ รถบ้านแท้ๆนะครับผมนะฮะ ไม่ใช่รถประมูลอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาลองขับหน่อยนะครับ ลองพาขับขี่นิดหนึ่ง ตัวนี้น่าจะหกเกียร์นะครับ หกหรือห้า ตัวนี้ห้าเกียร์นะครับผมนะฮะ พวงมาลัย power ดีอยู่นะครับผมนะฮะ power ดีอยู่ ก็จะมี ในส่วนแอร์นะครับที่จะต้องเช็คเพิ่มนะครับ น่าจะน้ำยามีน้ำยามีจุดรั่วนะครับผมนะฮะ เพราะว่าแอร์ไม่เย็นนะฮะตอนนี้คือแอร์ไม่เย็น เดี๋ยวผมพาลองขับหน่อยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเออการขับขี่เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ การขับขี่ดีไหมนะครับ นะฮะมีแอร์ไม่เย็นนะครับจะต้องไปเช็คระบบเพิ่มเติมนะฮะ ส่วนราคาคันนี้ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะฮะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เกียร์ดีนะครับอัตราเร่งดีมากคันนี้นะฮะ อัตราเร่งดีนะครับ นี่ครับก็รอใจนิดนึงเดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะ เดี๋ยวไป สู่ถนนใหญ่ก่อนนะครับเดี๋ยวพาลองขับ ขอรัดเข็มขัดก่อนนะฮะ อ่านะฮะ ราคานี้ถือว่าถูกนะฮะได้ปี สองพันสิบเจ็ด ได้ตัว E นะครับนะฮะคันนี้ได้ตัว E ได้ นะฮะมัลติฟังชันแล้วก็ Airbag นะครับ Airbag น่าจะมากกว่า สอง ลูกด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะฮะสีสันสวยแล้วนะครับ ภายในก็ถือว่าพอได้นะครับไปทำความสะอาดเพิ่มเติมหน่อยนะครับ ก็จะโอเคนะฮะ เกียร์ดีคลัตช์ดีนะครับผมนะฮะกุญแจรีโมทมีนะครับนะฮะใช้งานได้ปกติ นี่ครับผม นะฮะ เดี๋ยวเราลอง ขึ้นถนนใหญ่แล้วลองวิ่งดูนะครับ สนใจคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะได้ รีโว่นะครับผมนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น E Airbag เอ บี เอส นะครับผมนะฮะ คันนี้ถ้าหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับทำเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆส่วนราคาโทรมา ต่อรองกันได้นะครับ สามารถต่อรองกันราคากันได้อยู่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราสู่ถนนใหญ่นะครับเดี๋ยวลองขับขี่ดูนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับขนาดพระก็ยังอยู่เต็มเลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม การขับขี่อาจจะมีเสียงท่อหน่อยๆนะครับผมนะฮะ มีเสียงท่อนิดๆนะฮะกับตัววัดบูทนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็เกียร์ห้าตัวนี้ยังเป็นห้าเกียร์อยู่นะครับผมนะฮะ ก็คือขับดีขับดีค่อนข้างขับดีมากนะฮะ คันนี้อาจจะไม่ได้ remap นะครับน่าจะมีแค่ใส่ท่อนะครับกับใส่วัดบูทนะครับ ภายนอกก็คือ เดิมๆนะครับผมนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสนใจ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะถ้าหาอยู่ไม่ผิดหวังถ้าช้าอดแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ นี่ครับคืนศูนย์ดีพวงมาลัยศูนย์ดีช่วงล่างดีนะครับผมนะฮะ กดเป็นมานะครับผม มีแค่แอร์นะครับที่จะต้องไปทำเพิ่มนะครับผมนะฮะ มีแอร์กับภาษีเพิ่งขาดเมื่อวันที่สิบเมษายนนี้นะครับผมถ้าลองคุยดูนะครับ ถ้าน้าแกต่อให้ก็ ก็แล้วแต่เราตกลงกันนะครับผมนะฮะโทรมาสอบถามผมได้นะครับ นะฮะรถคันนี้ก็จะจอดอยู่ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะฮะ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นส่วนเบอร์โทรนะครับโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง อยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดนัดติดจองไหมถ้าไม่มีติดนัดไม่มีติดจองผมก็จะให้ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบนอกอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูรอบนอกนะฮะ เมื่อกี้อยู่ในที่มืดหน่อยนะครับนี่ก็จะเปิดแคปได้ นี่ฮะ ก็กว้างขวางนะฮะ เปิดขึ้นง่ายลงง่ายอยู่ทำความสะอาดภายในเพิ่มเติมหน่อยก็จะโอเคนะครับ นี่ครับ ไฟ เลี้ยวที่หูกระจกด้วยนะครับนะฮะ สภาพรถก็ถือว่าโอเคหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจติดต่อมาได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ